สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักวันที่ แปด พฤษภาคมนะคะ คุณได้ Ace of Pentacles นะคะ ส่วนเขาเป็น สอง เหรียญนะ วันนี้ไพ่เหรียญมาทั้ง สอง ใบเลยนะคะ มีข่าวดีสำหรับชาวเมษนะคะ อาจจะมีการประสบความสำเร็จเรื่องการงานการเงินนะคะ การค้าขายอะไรต่างๆนะ อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องส่วนตัว หรือว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แฟนอาจจะหาอะไรมาให้ที่ถูกใจ หรือว่ามีการง้อขอคืนดีกันเนาะก็เป็นเรื่องดีๆนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยสองเหรียญนะคะ วันนี้แฟนเนี่ยอาจจะต้องเอ่อทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะ เป็นไปได้ว่างานก็กำลังซีเรียสนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็กำลังดี เขาก็อาจจะต้องแบ่งเวลามาหาคุณหน่อย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ มีไพ่ Stay optimistic about your love life นะ ก็เป็นช่วงแฮปปี้ของคุณสองคนนะคะ ต่างคนต่างมองกันและกันในแง่บวกนะคะ Look for a sign เอ่อลองตัดสินใจอะไรไปตามลางสังหรณ์นะคะ ที่จักรวาลส่งมานะคะ อาจจะทำให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ถือเป็นการรับสารจากจักรวาลไปด้วยเนาะ